ดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีนะครับที่วันนี้มาเรียนก็สำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับผม
งานที่ถือนี่เป็นสียางหรือพลาสติซอลครับ
สีพาดิซอลครับ
เป็นไงครับ
มันสวยดีนะครับ คือ สีมันเงาดีอะครับ มันต่างจากสียาง
ตอนพลาสติซอลตอนพิมพ์ทีแรกเห็นเนื้อใช่ไหมครับ
เห็นครับ
มันหยาบๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วหลังจากเราผ่านขั้นตอนเทคนิคแล้วมันเป็นยังไงครับ
ก็มันเรียบขึ้นนะครับแล้วมันก็ มันดูเหมือนอัปเกรดขึ้น อีกระดับหนึ่งเนี่ยฮะมันดูดีขึ้น
ครับ ครับเห็นตอนที่มาตอนเช้าแรกๆเราได้คุยกันผมดูแล้วดูท่าทางคุณไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะผมบอกว่า แล้วสามารถไปฝึกปืนเรื่องการสกรีนอย่างเดียว
ครับ
เท่านั้นแหละครับคุณสามารถฝึกตัวเองขึ้นมาเป็นมืออาชีพแล้วทำงานอาชีพนี้ได้ทีแรกผมดูท่าทางคุณไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ยังงงๆ
ครับยัง
เป็นอย่างนั้นไหม
ตอนแรกคือยังนึกภาพไม่ออกครับว่าแบบเราจะทำได้หรือเปล่าแต่พอเนี่ยตอนนี้เรียนเสร็จแล้ว คือเข้าใจครับรู้ทำได้แล้วอะ
มั่นใจนะฮะ
มั่นใจครับ
อย่างนั้นแสดงว่าคำที่ผม โม้เอาไว้นี่เป็นจริงไหม
สุดยอดครับอาจารย์สุดหล่อ
<laughs> แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ว่าจากไม่รู้เรื่องเลย
ครับแน่แน่
ตอนนี้กลับไปฝึกปืนนิดหน่อย
ใช่ครับ
เรื่องน้ำหนักหรือการพิมพ์สกรีน ออกมาเปี้ยเลยไหมครับ
แน่นอนครับเปียครับแน่นอน
ที่ ผมพูดเอาไว้ว่าวันเดียวเป็นเลยนี่จริงไหม
จริงครับจริงๆไม่ถึงวันนะครับผมเรียนประมาณ10เกือบเที่ยงอะฮะเนี่ยจนประมาณตอนเสีย5 โมงเนี่ยไม่ถึงวันก็เป็นแล้วครับ สุดยอดครับ
ครับก็มีอะไรที่ในความรู้สึกที่จะบอกกับเพื่อนๆในเฟซของอาจารย์ไหมว่า อาจารย์สอนเป็นยังไงแล้ว งานที่ออกมาเป็นยังไงแล้วความมั่นใจแค่ไหนครับ
คืออาจารย์ เหมือนจะเป็นคนโหดนะครับแต่จริงๆแล้วอาจารย์เป็นคนใจดีแล้วก็ตลกมากครับแล้วก็ให้ความรู้แบบอย่างเต็มที่ด้วยแล้วเราก็ได้รับความรู้อย่างจริงจริงๆด้วยครับก็ขอบคุณอาจารย์สุดหล่อด้วยนะครับที่ให้ความรู้กับผมนะครับแล้วก็ มันเป็นการเรียนที่แบบว่าเรียนฟรีเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยขอบคุณอาจารย์จริงๆครับ
แล้วการเรียนฟรีนี่ให้ถ่ายทอดให้ขนาดนี้นี่มันสมกับการเรียนฟรีไหมเนี่ย
มันเกินกว่าคำว่าการเรียนฟรีครับจริงๆมันเยอะกว่านั้นนี่ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ เชื่อใจที่นี่แล้วก็ให้เกียรติกับ SK ที่มาเรียนนะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับคัรับสวัสดีครับ
บ